มากสุด 3 คำจากประโยคถามตอบด้วยคำกริยาคำเดียวกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับ สู่การเรียนภาษาสวีเดนเบื้องต้นกับโค้ชลิน ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนื่องจากว่าโค้ชลินไปเก็บเห็ดนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ก็ได้เวลากลับมาเรียนภาษาสวีเดนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ด้วยคำกริยาคำเดียวกันในประโยคถามตอบประโยคนั้นๆ ถามคำกริยาคำไหนเราก็จะตอบด้วยคำกริยาคำนั้นนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกก่อนนะคะ คุณล้อเล่นใช่ไหม Skojar du? Skojar du? Skoja แปลว่าล้อเล่น และในการตอบเราก็จะตอบว่า ฉันล้อเล่น Jag skojar. Jag skojar. คำว่าล้อเล่นก็เป็นคำเดียวกันทั้งในประโยคคำถามและคำตอบนั่นเองนะคะ ถามเธอตอบฉันนั่นเองค่ะ แต่ว่าคำกริยาคำเดียวกัน ง่ายมากๆค่ะ ก็เป็นการฝึกจำคำกริยานั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาฝึกทั้งหมดที่เหลือด้วยกันเลยค่ะ ถ้าเกิดฉันไม่ได้ล้อเล่น อันนี้ต่อจากประโยคเมื่อกี้นะคะ เธอล้อเล่นใช่ไหม Skojar du? ฉันล้อเล่น Jag skojar. แต่ถ้าฉันไม่ได้ล้อเล่น เราก็จะตอบว่า Jag skojar inte. Jag skojar inte. ในส่วนของคำอ่านก็จะเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะมาให้นะคะ มันก็จะไม่ตรงเป๊ะไม่100%นะ ก็ดูเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ หลักๆก็เน้นการฟังค่ะ เรามาดูคำกริยาคำใหม่กันเลยนะคะคำว่าโกหก คุณโกหกใช่ไหม Ljuger du? Ljuger du? ฉันโกหก Jag ljuger. Jag ljuger. ฉันไม่ได้โกหก Jag ljuger inte. Jag ljuger inte. คุณหนาวไหม Fryser du? Fryser du? Fryser แปลว่าหนาว Fryser du? คุณหนาวไหม Du แปลว่าคุณ Fryser แปลว่าหนาว Fryser du? คุณหนาวไหม ฉันหนาว Jag fryser. ถ้าฉันไม่หนาว Jag fryser inte. Jag fryser inte.
เข้าใจ คุณเข้าใจไหม Förstår du? Förstår du? ฉันเข้าใจ Jag förstår. Jag förstår. ฉันไม่เข้าใจ Jag förstår inte. Jag förstår inte. คุณต้องการไหม Vill du? Vill du? Vill แปลว่าต้องการ du แปลว่าคุณ Vill du แปลว่าคุณต้องการไหม เห็นคำกริยาขึ้นต้นประโยคแสดงว่าเป็นประโยคคำถามนะคะ ฉันต้องการ Jag vill. Jag vill. ฉันไม่ต้องการ Jag vill inte. Jag vill inte. ดื่ม คุณดื่มไหม Dricker du? Dricker du? คุณดื่มไหม ดื่มในที่นี้ ในประโยคนี้ เขาหมายถึงดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ ดื่มไวน์นะคะ Dricker du? คุณดื่มไหม ฉันดื่ม Jag dricker. Jag dricker. ฉันไม่ดื่ม Jag dricker inte. Jag dricker inte. สูบบุหรี่ Röker. คุณสูบบุหรี่ไหม Röker du? Röker du? ฉันสูบบุหรี่ Jag röker. Jag röker. ฉันไม่สูบหรือฉันไม่สูบบุหรี่ Jag röker inte. Jag röker inte. นอนหลับ คุณกำลังนอนหลับอยู่หรือเปล่า Sover du? Sover du? คุณกำลังนอนหลับอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังนอนหลับอยู่ Jag sover. Jag sover. ฉันไม่ได้นอน ก็คือตอนนี้ไม่ได้นอนหลับ แต่กำลังทำอย่างอื่นอยู่ หรือว่านอนเล่นโทรศัพท์เป็นต้น แต่ไม่ได้นอนหลับนะคะ Jag sover inte. Jag sover inte. ฉันไม่ได้นอน หรือฉันไม่ได้นอนหลับอยู่ ก็คือตื่นอยู่นั่นเอง คุณทำงานหรือเปล่า Jobbar du? Jobbar du?
เวลาออกเสียงเร็วๆ เราจะไม่ได้ยินเสียงรอเรือ และเราก็อาจจะไม่ออกเสียงรอเรือก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เวลาเราเขียนเราต้องมีรอเรือนะคะ ประโยคแบบนี้ ฉันทำงาน Jag jobbar. Jag jobbar. ฉันทำงาน ฉันไม่ได้ทำงาน Jag jobbar inte. Jag jobbar inte. คำว่า jobbar ถ้าตามด้วยคำว่า inte ซึ่งแปลว่าไม่ ถ้าพูดเร็วๆ เสียงรอเรือมันจะลากยาวไปถึงคำว่า inte ด้วยนะคะ Jag jobbar inte คือเสียงรอเรือเนี่ยมันเข้าไปในคำว่า inte ช่วงแรกด้วยนะคะ คุณทันไหม Hinner du? Hinner du? คุณทันไหม อย่างเช่นทำการบ้านทันไหม มาทันเวลาไหม เป็นต้นนะคะ Hinner du? คุณทันไหม ฉันทัน Jag hinner. Jag hinner. ฉันไม่ทัน Jag hinner inte. Jag hinner inte. คุณตื่นอยู่หรือเปล่า Är du vaken? Är du vaken? เวลาพูดเร็วๆ เสียงรอเรือไม่มาด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เวลาเขียนต้องเขียนให้ถูกนะคะ Är du vaken? คุณตื่นอยู่หรือเปล่า ฉันตื่นอยู่ Jag är vaken. Jag är vaken. ฉันตื่นอยู่ก็คือฉันไม่ได้หลับนั่นเอง คุณอยู่บ้านหรือเปล่า Är du hemma? Är du hemma? ฉันอยู่บ้าน Jag är hemma. Jag är hemma. คุณเหนื่อยไหม Är du trött? Är du trött? ฉันเหนื่อย Jag är trött. Jag är trött. คุณหิวไหม Är du hungrig? Är du hungrig? ฉันหิว Jag är hungrig. Jag är hungrig.
คุณแต่งงานหรือเปล่า แต่งงานในที่นี้หมายถึงสถานะของเรานะคะว่าเราแต่งงานหรือโสดหรือหย่านะคะ คุณแต่งงานหรือเปล่า Är du gift? Är du gift? เสียงทอทหารที่ท้ายคำให้มันมาด้วยนะคะ เป็นเสียงกระซิบเบาๆ เอามาด้วยนะคะ Är du gift? นะคะ เสียงทอทหารที่ท้ายคำ เสียงที่ท้ายคำทุกคำเลยนะคะ ในภาษาสวีเดน เราพยายามเก็บเสียงตัวสะกดท้ายคำมาด้วยนะคะ ให้มันมาด้วยนิดนึงนะ เป็นเสียงกระซิบนิดนึงนะคะ คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า Är du Thai? Är du Thai? ฉันเป็นคนไทย Jag är Thai. Jag är Thai. คุณเป็นคนสวีเดนหรือเปล่า คล้ายๆเมื่อกี้นะ เปลี่ยนแค่จากคนไทยมาเป็นสวีเดน Är du svensk? Är du svensk? Svensk มีทั้งเสียงสอเสือและคอควาย เบาๆกระซิบอยู่ท้ายต่อจาก svensk นะคะ เสียงสอเสือแล้วก็คอควาย เก็บมาด้วยนะคะ ฉันเป็นคนสวีเดน Jag är svensk. Jag är svensk. มันยากไหม Är det svårt? คำว่า det จะออกเสียง det หรือ det ก็ได้นะคะ Är det svårt? หรือพูดเร็วๆก็ Är det svårt? Är det svårt? มันยากไหม มันยาก Det är svårt. Det är svårt. Det är svårt. ในการออกเสียงคำต่างๆ พูดเร็วพูดช้า การออกเสียงมันก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ มันง่ายไหม Är det lätt? Är det lätt? มันง่าย Det är lätt. Det är lätt. มันจริงหรือ Är det sant? Är det sant? มันจริง Det är sant. Det är sant.
เขาใจดีไหม Är han snäll? Är han snäll? เขาใจดี Han är snäll. Han är snäll. คุณต้องการอาบน้ำไหม Vill du duscha? Vill du duscha? Duscha แปลว่าอาบน้ำ Vill แปลว่าต้องการ Du ก็คือคุณ Vill du duscha? คุณต้องการอาบน้ำไหม เราก็จะเห็นว่าภาษาไทยกับภาษาสวีเดน มันสลับตำแหน่งกันนะคะ ในคำแต่ละคำ ภาษาสวีเดน ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วยคำกริยา ภาษาไทยก็ขึ้นต้นด้วยคำสรรพนามคำว่า คุณเลย คุณต้องการอาบน้ำไหม เรามีคำว่าไหม ที่เป็นตัวแสดงว่าเป็นประโยคคำถาม แต่ภาษาสวีเดนมันไม่มีคำที่จะแปลว่าไหม เขาก็จะมีคำกริยามาขึ้นต้นประโยค ซึ่งเป็นการทำให้รู้ว่าเห็นคำกริยาขึ้นก่อนปุ๊บ เรารู้เลยว่าประโยคคำนี้เป็นประโยคคำถามนั่นเองค่ะ ฉันต้องการอาบน้ำ Jag vill duscha. ถามคุณตอบฉันเมื่อกี้ถาม คุณต้องการอาบน้ำไหม Vill du duscha? เราตอบก็ตอบฉันนะคะ ถามคุณตอบฉัน ฉันต้องการอาบน้ำ Jag vill duscha. คุณต้องการกินไหม Vill du äta? Vill du äta? ฉันต้องการกิน Jag vill äta. Jag vill äta. คุณต้องการทำงานไหม Vill du jobba? Vill du jobba? ฉันต้องการทำงาน Jag vill jobba. Jag vill jobba. คำว่า jag เวลาพูดเร็วๆ Jag vill jobba จาก jag ก็เป็น jag ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นปกติธรรมดานั่นเองค่ะ เวลาเราพูดเร็วๆ คุณต้องการนอนไหม Vill du sova? Vill du sova? ฉันต้องการนอน Jag vill sova. Jag vill sova.
คุณต้องการมีไหม Vill du ha? Vill du ha? คนสองคนคุยกันถึงอะไรบางอย่าง แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งนี้ที่พูดถึงเนี่ย คุณต้องการมีไหม ต้องการมีมันไหม ฉันต้องการมี Jag vill ha. Jag vill ha. คุณต้องการเห็นไหม Vill du se? Vill du se? ฉันต้องการเห็น Jag vill se. Jag vill se. คุณต้องการดูไหม Vill du titta? Vill du titta? ฉันต้องการดู Jag vill titta. Jag vill titta. คุณต้องการรู้ไหม Vill du veta? Vill du veta? ฉันต้องการรู้ Jag vill veta. Jag vill veta. คุณมีเวลาไหม Har du tid? Har du tid? ฉันมีเวลา Jag har tid. Jag har tid. คุณมีลูกไหม Har du barn? Har du barn? ฉันมีลูก Jag har barn. Jag har barn. คุณมีบัตรประชาชนไหม Har du legitimation? Har du legitimation? Legitimation แปลว่าบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ยาวหน่อยนะคำนี้ Har du legitimation? คุณมีบัตรประชาชนไหม ฉันมีบัตรประชาชน Jag har legitimation. Jag har legitimation. คุณมีพี่น้องไหม Har du syskon? Har du syskon? คุณมีพี่น้องไหม ฉันมีพี่น้อง Jag har syskon. Jag har syskon. คุณมีใบขับขี่ไหม Har du körkort? Har du körkort? ฉันมีใบขับขี่ Jag har körkort. Jag har körkort.
คุณมีใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ไหม ใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ที่เราพูดถึงในประโยคนี้ก็คือใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ Har du uppehållstillstånd? Har du uppehållstillstånd? คำคำนี้จะยาวหน่อยนะคะ เป็นคำที่มากกว่าหนึ่งคำมาต่อกันนะคำว่าใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ก็คือใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนได้นะคะ คำคำนี้เขาเรียกว่า uppehållstillstånd uppehållstillstånd Har du uppehållstillstånd? คุณมีใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ไหม ฉันมีใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ ก็คือเรามีใบอนุญาตให้สามารถอยู่ในสวีเดนได้นั่นเองนะคะ Jag har uppehållstillstånd. Jag har uppehållstillstånd. Jag har uppehållstillstånd. คำต่อมาคล้ายคำเมื่อกี้ แต่มันจะมีคำเสริมมาให้มันยาวไปอีกนะคะ เมื่อกี้ใบอนุญาตให้อาศัยอยู่ ตอนนี้บัตรอนุญาตให้อาศัยอยู่ Uppehållstillståndskort Uppehållstillståndskort จะเห็นว่ามีเสียงสอเสืออยู่ระหว่างคำนะคะ Uppehålls สอเสือนะ Uppehållstillståndskort นะสอเสือสองครั้งนะ อย่าลืมนะคะ ต้องเอามาด้วยนะ เสียงสอเสือสองจุดเนี่ย Uppehållstillståndskort บัตรอนุญาตให้อาศัยอยู่ บัตรใบนี้ก็แสดงใบอนุญาต ก็คือใบอนุญาตเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของบัตรคล้ายๆ บัตรประชาชนนะคะ แต่มันจะแสดงให้เห็นว่าเราได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่ได้นั่นเอง เวลาเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องพกไปด้วยนะคะ เพราะว่าขาเข้ามาในสวีเดนเราต้องโชว์ใบนี้นะคะ ฉันมีบัตรอนุญาตให้อาศัยอยู่ Jag har uppehållstillståndskort. Jag har uppehållstillståndskort. คำคำนี้ยาวเวลาพูดไม่ต้องใจร้อนนะคะ เก็บทุกพยางค์เอามาให้หมด ใจเย็นๆแล้วค่อยๆพูด Uppehållstillståndskort บัตรอนุญาตให้อาศัยอยู่ คุณอ่านได้ไหม Kan du läsa? Kan du läsa? ฉันอ่านได้ Jag kan läsa. Jag kan läsa. คุณทำงานได้ไหม Kan du jobba? Kan du jobba? ฉันทำงานได้ Jag kan jobba. Jag kan jobba. คุณเขียนได้ไหม Kan du skriva? Kan du skriva? ฉันเขียนได้ Jag kan skriva. Jag kan skriva. คุณเต้นได้ไหม Kan du dansa? Kan du dansa? ฉันเต้นได้ Jag kan dansa. Jag kan dansa. คุณร้องเพลงได้ไหม Kan du sjunga? Kan du sjunga? ฉันร้องเพลงได้ Jag kan sjunga. Jag kan sjunga. คุณว่ายน้ำได้ไหม Kan du simma? Kan du simma? ฉันว่ายน้ำได้ Jag kan simma. Jag kan simma. คุณเก็บเห็ดไหม Plockar du svamp? Plockar du svamp? ฉันเก็บเห็ด Jag plockar svamp. Jag plockar svamp. คุณนอนหลับดีไหม Sover du bra? Sover du bra? คุณหลับดีไหม หรือคุณนอนหลับดีไหม นอนหลับได้ไหมนะคะ ฉันนอนหลับดี Jag sover bra. Jag sover bra. คุณมองเห็นดีไหม ก็คือสายตานะคะ คุณมองเห็นดีไหม Ser du bra? Ser du bra? ฉันมองเห็นดี ก็คือสายตาปกติ ฉันมองเห็นดี Jag ser bra. Jag ser bra. คุณเข้าใจภาษาสวีเดนไหม Förstår du svenska? Förstår du svenska? คุณเข้าใจภาษาสวีเดนไหม ฉันเข้าใจภาษาสวีเดน Jag förstår svenska. Jag förstår svenska.
คุณพูดภาษาไทยไหม Pratar du Thai? Pratar du Thai? ฉันพูดไทย หรือฉันพูดภาษาไทย Jag pratar Thai. Jag pratar Thai. คุณเดินทางคนเดียวหรือ Reser du själv? Reser du själv? คำว่า själv ออกเสียงยากหน่อยนะ ให้เราคิดถึงแม่น้ำแควในประเทศไทยนะ แม่น้ำแควนะ แคว แล้วก็เติมเสียงวอแหวนลอลิง själv själv ฉันเดินทางคนเดียว Jag reser själv. Jag reser själv. ฉันเดินทางคนเดียว เหนื่อยหรือยังคะ อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้จบละ คุณรู้จักเขาไหม Känner du honom? Känner du honom? คุณรู้จักเขาไหม ฉันรู้จักเขา Jag känner honom. Jag känner honom. คุณรู้จักเธอไหม หรือคุณรู้จักหล่อนไหม เป็นผู้หญิงบุคคลที่สามนะคะ ถูกพูดถึงนะคะ Henne. Känner du henne? Känner du henne? คุณรู้จักหล่อนไหม ฉันรู้จักหล่อน หรือฉันรู้จักเธอ Jag känner henne. Jag känner henne. พวกเขารู้จักกันไหม Känner de varandra? Känner de varandra? พวกเขารู้จักกันไหม พวกเขารู้จักกัน De känner varandra. De känner varandra. คำว่า varandra พูดได้อีกแบบหนึ่งนะคะ จากประโยคนี้ พวกคุณรู้จักกันไหม Känner ni varann? เมื่อกี้ varandra ตอนนี้ varann เหมือนกันนะคะ ใช้คำไหนก็ได้ varandra หรือ varann ใช้แทนกันได้นะคะ พวกคุณรู้จักกันไหม Känner ni varann?
พวกเรารู้จักกัน Vi känner varann. Vi känner varann. พวกเรารู้จักกัน และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มากสุดแค่3คำ ถามด้วยคำกริยาคำไหน ก็เอาคำกริยาคำนั้นมาตอบได้เลย เปลี่ยนแค่ประธาน ก็คือถามเธอตอบฉันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ